ค่ะและการนำข้อความคนกรุงเทพรักในหลวงไม่เปลี่ยนมาขึ้นเป็นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการตั้งคำถามจากนักวิชาการถึงเจตนาที่แท้จริงในการดำเนินการครั้งนี้ไปติดตามรายงานจากทีมข่าว DNN ค่ะ การขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่คนกรุงเทพรักในหลวงไม่เปลี่ยนไว้หลายจุดบนทางด่วนของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ก่อให้เกิดคำถามตามมาจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนักวิชาการชื่อดังถึงขนาดตั้งคำถามใน Facebook ว่าใช่เป็นการนำประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นในๆใช่หรือไม่ เหตุที่เกิดเครื่องหมายคำถามเนื่องจากการขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างคนเสื้อเหลืองกับคนเสื้อแดงบริเวณหน้ากองปราบเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา โดยเบื้องหลังของการปะทะกันในครั้งนี้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการจงใจของผู้จัดรายการใน Blue Sky Channel หรือทีวีสีฟ้าของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องการให้ภาพประชาชนใส่เสื้อทรงพระเจริญไล่ตีกับคนเสื้อแดงถูกเผยแพร่ผ่านสื่อออกไปเพื่อที่จะได้กลายเป็นกระแสในสื่อมวลชน ก่อนที่ผู้ว่ากทมจากพรรคเดียวกันจะนำประเด็นเรื่องสถาบันไปขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย นอกจากนี้ที่ผ่านมาบทบาทของสุขุมพันธ์ถูกตั้งคำถามอย่างหนักโดยเฉพาะการไม่ให้ความร่วมมือกับกบอ.ในการวางแผนป้องกันน้ำท่วมซึ่งนอกจากจะไม่ปฏิบัติตามแนวทางของกบอ.แล้วหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ยังมอบหมายให้โฆษกกทม.ออกมาตอบโต้รัฐบาลในหลายครั้งอีกด้วย โดยเฉพาะภายหลังจากที่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมอบหมายให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้บัญชาการแก้ปัญหาน้ำท่วมในเขตกรุงเทพ รวมทั้งการส่งนักโทษชั้นดีไปช่วยลอกท่อระบายน้ำ โฆษกกทม.ก็ออกมาตำหนิรัฐบาลว่าไม่ควรทำงานซ้ำซ้อนเพราะกทม.ได้ลอกท่อไว้หมดแล้ว แต่พอภาพเศษขยะก้อนหินหรือถุงทรายขนาดใหญ่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์โฆษกกทม.ก็กลับลำหน้าตาเฉยว่าไม่เคยตำหนิรัฐบาลเรื่องการลอกท่อแต่หากเจออะไรก็ควรบอกกันเพราะจะได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปแก้ไข ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ว่ากทม.ติดลบอย่างหนักเพราะเท่ากับเป็นการตอกย้ำว่าที่ผ่านมาเหมือนกทม.ไม่ได้ดำเนินการอะไรเกี่ยวกับการรับมือน้ำท่วมไว้เลยทั้งที่รัฐบาลอนุมัติงบประมาณไปให้จำนวนมหาศาล เมื่อครั้งน้ำท่วมปีที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็อ้างว่าอุโมงค์ส่งน้ำขนาดยักษ์ไม่ได้ถูกออกแบบไว้สำหรับรับมือน้ำเหนือหรือน้ำท่วมใหญ่แต่ออกแบบไว้สำหรับระบายน้ำฝนเท่านั้น พอมาปีนี้เมื่อฝนตกหนักจนน้ำท่วมขังและรถติดโดยไม่มีน้ำเหนือเกี่ยวข้องผู้ว่ากทม.ก็อ้างว่าเป็นเพราะน้ำฝนมีปริมาณมากหรือเกิดฝน 50 ปีจึงเกินความสามารถของท่อระบายน้ำ พอนายกยิ่งลักษณ์ส่งนักโทษไปช่วยลอกท่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็บอกว่าเหตุที่ระบายน้ำไม่ได้เพราะอุโมงค์ยักษ์ส่งน้ำมีน้อยเกินไปคือมีเพียงแห่งเดียวจึงจำเป็นต้องสร้างเพิ่มอีก3แห่ง แต่พอนักโทษลอกท่อพบว่าสาเหตุที่ไม่สามารถระบายน้ำได้เป็นเพราะมีก้อนหินยักษ์หรือกระสอบทรายอุดตันหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ส่งโฆษกออกมาตอบโต้ว่ารัฐบาลไม่ควรทำงานซ้ำซ้อนกับกทม.จนกระทั่งสุดท้ายหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้ขึ้นป้ายคัตเอาต์ขนาดใหญ่พร้อมข้อความคนกรุงเทพรักในหลวงไม่เปลี่ยนจึงไม่แน่ใจว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ต้องการสื่อถึงสิ่งใดเพราะข้อความดังกล่าวสื่อความหมายได้หลายอย่าง โดยเฉพาะช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังเรียกร้องให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เสียสละด้วยการไม่ลงรับสมัครผู้ว่ากทม.เป็นสมัยที่2เนื่องจากผลงานแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่เป็นที่ประทับใจของคนกรุงเทพ และที่สำคัญก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทยของนายเนวินชิดชอบเคยขึ้นป้ายปกป้องสถาบันระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งแต่ต่อมาถูกกกต.สั่งห้ามและผลปรากฏว่าพรรคนายเนวินแพ้เลือกตั้งเกือบทุกเขตยกเว้นบางจังหวัดในภาคอีสาน จึงไม่แน่ใจว่าการที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นำเรื่องสถาบันมาขึ้นป้ายรณรงค์ในช่วงที่ตัวเองกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกิดจากวัตถุประสงค์ใดกันแน่ ทีมข่าว DNN รายงาน